ครูได้เกริ่น ให้พวกเรารู้จักกับคนคนหนึ่งที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกที่อยู่ในตัวเราละ ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยมีใครสอนให้เราได้รู้จักกับเขาเลยวันนี้ขั้นตอนแรกหนูได้รู้จักกับเขาแล้วนะผ่านการแนะนำโดยครูพี่ตุ้ม ได้รู้จักเอดา เอดาคือน้องจิตใต้สำนึกของอารันดา น้องจิตใต้สำนึกของครูครูตั้งชื่อเขาว่าน้องจิตใต้สำนึกของครูชื่อน้องจิตจ๋า น้องจิตใต้สำนึกของหนูเขาต้องมีชื่อเล่น หรือชื่ออะไรก็ได้ที่หนูแบบอยากชื่อเนี้ย พ่อแม่ตั้งชื่อให้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่อยากตั้งชื่อเนี้ยให้ชื่อตัวเองเป็นชื่อน้องจิตใต้สำนึก หนูรู้จักเขาวันนี้แล้วนะทุกคน78ล้านลูกตา78ล้านคนที่ดูครูพี่ตุ้มอยู่ตอนนี้หนูต้องรู้จักเขาก่อนข้อหนึ่งถ้าหนูไม่รู้จักเขา แปลว่าหนูมองไม่เห็นเขา หนูจะเชื่อมต่อกับเขาไม่ได้หนูจะทำความรู้จักกับเขาได้ผ่านการตั้งชื่อให้เขาค่ะ ของหนูชื่อออนนี่ค่ะ ของคุณชื่ออะไรคะพิมพ์บอกครูพี่ตุ้มค่ะหนูต้องรู้จักเขาก่อน ทำความรู้จักเขาก่อนรู้ว่าเขามีตัวตนอยู่ข้างในในตัวเราเขาคือไกด์นำทาง spiritual guide เขาคือจิตใต้สำนึกเขาคือจิตจักรวาลเขาคือ จิตมหาปัญญาเขาคือจิตผู้รู้ รู้จักเขาก่อนค่ะข้อแรกนะลูกเขาคือเทวดาประจำตัวเขาคืออะไรสำหรับหนูล่ะลูก